ก็ผ่านด่านตรวจนะครับ ตรวจขันจราจรนะครับป้อมยามบ้านน้อยนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับผมเราไปดูกันนะครับว่าตำรวจนะครับเขาตรวจอะไรบ้างนะครับรถมาถึงด่านตรวจนะครับชะลอรถลงนะครับ
เมื่อขับรถ
ผมรถกระจกลงนะครับขับไปอย่างช้าๆนะครับตำรวจโบกแล้วครับ
ครับผม
ให้เราหยุดนะครับ เราก็หยุดนะครับผมแล้วก็ตำรวจก็บอกว่า
สวัสดีครับพี่ใบอนุญาตขับขี่ครับ
ผมก็ยื่นใบขับขี่ให้ตำรวจนะครับตำรวจก็เช็คใบขับขี่ของเรานะครับแล้วก็ไปดูป้ายนะครับ ภาษีนะครับผมที่เรานะครับ ผมเสียภาษีทุกปีนะครับตำรวจก็ปล่อยนะครับ ให้ผ่านไปนะ
เชิญเลยครับพี่
ดีๆตำรวจก็บอกว่าให้ชะลอหน่อยนะครับ
ชะลอหน่อยนะครับชะลอหน่อย
เราก็สังเกตรถ
ชะลอหน่อยพี่
คันสีขาวด้านขวามือเราคิดไว้แล้วว่าเขาต้องเลี้ยวซ้ายเป็นอย่างที่เราคิดเราก็ชะลอเราก็ปล่อยให้เขาผ่านไปก่อนแล้วเราก็ขับรถออกไปอย่างปลอดภัยเข้าด่านตรวจจราจรไม่มีอะไรที่น่ากลัวอย่างที่คิดถ้าเราไม่ทำผิดกฎจราจรเราก็ไม่ต้องกลัวความผิด
โอเคเชิญเลยพี่